สวัสดีค่ะ ลูกครึ่งใต้ออสซี่ค่ะ สบายดีกันนะคะทุกคน วันนี้วันหยุดวันอาทิตย์ไปเที่ยวไหนกันคะ วันนี้เราจะมาชวนทุกคนทำคั่วกลิ้งหมูสับค่ะ เป็นเมนูอาหารใต้ที่ขึ้นชื่อเรื่องเผ็ดร้อนนะคะเพื่อนๆ เมนูที่ popular มากๆค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาดู วิธีทำและดูวัตถุดิบกันเลยค่ะ ไปค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาชวนทุกคนทำเมนูคั่วกลิ้งหมูสับค่ะ เมนูอาหารใต้รสเด็ดเผ็ดร้อนบอกเลยว่าเผ็ดแซ่บจนหยุดกินไม่ได้เลยค่ะ คั่วกลิ้งหมูเมนูอาหารใต้ที่ขึ้นชื่อเรื่อง ความเผ็ดร้อนเด็ดเผ็ดขนาดที่ตักกินไม่หยุดนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาดูวัตถุดิบกันเลยค่ะ มีหมูสับนะคะ เราใช้ประมาณ 500 กรัมค่ะ พริกแกง 100 กรัม เราผสมกับกะปิ 1 ช้อนชานะคะ ทุกคนเราคลุก เข้ากันแล้วค่ะ แล้วก็มีนี่เลยค่ะ สมุนไพรของเรามีตะไคร้หั่นฝอย แล้วก็ใบมะกรูดพริกหั่น แล้วก็มีข่าด้วยค่ะทุกคน เราใส่ข่าด้วยนะคะ หอมมากๆเลยค่ะ ใส่ตามชอบนะคะ เราใส่พริกไทยเขียวด้วยค่ะ นี่ค่ะ ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ เวลาเราเคี้ยว หมูคั่วกลิ้งนะคะ ก็จะโดนพริกไทยอร่อยมากค่ะ น้ำมันสำหรับผัด น้ำปลา น้ำตาล 1 ช้อนชาค่ะ เรามาทำกันเลยค่ะ ตั้งกระทะร้อนนะคะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ ตามด้วย พริกแกงคั่วกลิ้งนะคะ ผัดให้หอมค่ะ ผัดพริกแกงคั่วกลิ้งกับน้ำมันให้หอมก่อนนะคะเพื่อนๆ ไม่ได้ทานนานมากค่ะเมนูนี้ค่ะ ตามด้วยหมูสับของเราค่ะ ผัดให้หมูสับเข้ากันกับพริกแกง ระหว่างนี้เราเติมน้ำด้วยค่ะ เติมน้ำเปล่าลงไปด้วยนะคะ จะได้ผัดง่ายขึ้นค่ะ ผัดให้หมูกับพริกแกงเข้ากันนะคะ ส่วนผสมเข้ากันแล้วเรามาใส่ ตะไคร้ ข่าแล้วก็พริกสดลงไปค่ะ ใส่ข่าลงไปก่อนเลยค่ะ พริกสดแล้วก็ตะไคร้นะคะทุกคน ใส่เยอะๆตามชอบเลยนะคะ อร่อยหอมมากๆค่ะ ตามด้วยพริกไทยของเราค่ะ เราใช้พริกไทยในขวดนะคะเพื่อนๆไม่ใช่พริกไทยสดนะคะ ผัดให้เข้ากันค่ะ เรามาปรุงกันค่ะ น้ำปลา น้ำตาลค่ะ ผัดให้เข้ากันค่ะ หอมมากๆเลยค่ะทุกคน ตามด้วยใบมะกรูดค่ะ เพิ่มความหอมนะคะ หอมไปทั่วบ้านเลยค่ะ น่ากินมากๆค่ะ ชิมค่ะ มาชิมด้วยกันค่ะ อร่อยแล้วค่ะ เรามาจัดเสิร์ฟใส่จานกันนะคะทุกคน จัดเสิร์ฟค่ะ พร้อมผักสดนะคะ ผักสดของเรามีมะเขือพวงสดๆเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็มีมะระสด ถั่วฝักยาว แตงกวานะคะ กินแกล้มนะคะ ไม่งั้นเผ็ดค่ะ แล้วก็มีแครอทค่ะ เราตกแต่งด้วยพริกสดนะคะ เพิ่มสีสัน แล้วก็เพิ่มความหอมด้วยใบมะกรูดค่ะ สีสันน่าทานไหมคะทุกคน เป็นยังไงกันบ้างคะ กับเมนูคั่วกลิ้งหมูสับของเราค่ะ จัดว่ารสชาติจัดจ้านสุดๆเลยค่ะ ถูกอกถูกใจสำหรับคนที่กินอาหารใต้รสเด็ดเผ็ดร้อนกันเลยทีเดียวค่ะ วัตถุดิบก็ไม่เยอะวิธีทำก็ง่ายนะคะ ไม่ต้องง้อร้านแกงใต้เลยค่ะสำหรับคนที่อยู่เมืองไทยนะคะ นี่ค่ะทุกคนคั่วกลิ้งหมูสับของเราค่ะ เราไปทานกันค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะ มาค่ะ มากินด้วยกันค่ะทุกคน นี่ค่ะ คั่วกลิ้งค่ะ ทานด้วยกันค่ะทุกคน ไม่ได้ทานนานเลยค่ะ ผักแก้มนะคะ มีถั่ว มีแตงกวา มีมะระ มะเขือพวง แครอทค่ะ มะเขือพวงค่ะเพื่อนๆ ได้มาจากต้นสดๆเลยค่ะ รู้จักคนไทยนะคะ เขาเอามาฝากค่ะ ทานด้วยกันค่ะ แซ่บๆเลยค่ะ มาค่ะ คนไหนยังไม่ได้ทานนะคะ มาทานด้วยกันค่ะ มาค่ะทุกคน แซ่บๆค่ะ รสจัดๆเลยนะคะทุกคน เผ็ดร้อยเร่งค่ะ มาค่ะเพื่อนๆค่ะ ร้อยจากหมูนะคะ ทำกินเองค่ะ จังหูค่ะ มาค่ะเพื่อนๆ ถั่วฝักยาวค่ะ มาแล้วค่ะ นานๆได้กินนะคะทุกคน มาค่ะ ยั่วๆเลยค่ะ นี่ค่ะ อ้ำค่ะ เผ็ดๆแซ่บๆเลยค่ะ วันนี้อากาศดีมากค่ะทุกคน นานๆได้ทานนะคะทุกคน อร่อยมากๆค่ะ มาทานด้วยกันค่ะ มะเขือพวงค่ะ สดๆจากต้นเลยค่ะ มาเลยค่ะ คนไหนยังไม่ได้ทานข้าวเที่ยงมาค่ะอย่างหู้ค่ะ ปลาค่ะ มันมีลมค่ะ อากาศดีสุดค่ะ มาแล้วค่ะ เผ็ด ร้อน หอมสมุนไพรนะคะทุกคน หอมตะไคร้หอมข่าแล้วก็พริกไทยเขียวนะคะ อร่อยจังหู้ค่ะมาค่ะ เพื่อนๆทุกคนคนไหนยังไม่ทานนะคะทั้งที่เมืองไทยต่างประเทศทั่วโลกเลยค่ะทุกคนเลยค่ะมาทานด้วยกันค่ะ เผ็ดมากค่ะ เผ็ดแบบอร่อยอะค่ะทุกคน อร่อยเกินจนตักหยุดไม่อยู่นะคะ อร่อยจังหู้ค่ะ มาค่ะ ทุกคนนะคะมากินด้วยกันค่ะ อร่อยจนหยุดไม่อยู่เลยค่ะ ตั้งยิ่งมีสตอยิ่งอร่อยมากค่ะ สดๆเลยค่ะมะเขือพวง ขอบอกได้คำเดียวว่า ร่อยจนตักไม่หยุดค่ะ เผ็ดแซ่บ ร้อนร่อยแรงค่ะ มาค่ะ คำโตๆเลยค่ะมาค่ะ อร่อยแรงจนหยุดไม่อยู่เลยค่ะเพื่อนๆมาค่ะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนไปต่อหลังไมค์นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคอมเมนต์ติดตามนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะขอให้เพื่อนๆมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ